สนใจรับสูตรสล็อตติดต่อมาได้ที่ Line @BG656 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเบ็ดเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสล็อตเกม PlushieFrenzy สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Plushie Frenzy กันนะครับ ก็เป็นเกมน่ารักใสๆนะครับของค่าย PG นะครับ เป็นเกมคีบตุ๊กตานะครับผม เริ่มต้น bet ที่ 3 บาทนะครับ ทุนเรามาอยู่ 500 มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกันเท่าไหร่นะครับ เกมนี้เหมือนเดิมนะครับผมเราเปิดสูตรกันเล่นอีกแล้วนะครับ เกมนี้เข้ามาประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เราไม่เคยลงช่องด้วย ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่จะให้ทุกคนดูนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น feature อ๋อ มี feature แจกวายให้ด้วยนะครับ แล้วรางวัลก้อนโต ตอน bet 6 บาทนะครับ one mega ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 200 รางวัลระดับซูเปอร์ครับ โอ้โห มันเข้าดีจริงๆเกมนี้ ได้มา 297 บาทนะครับผม ตอน bet 6 บาทนะครับ ให้มันรู้ว่าสูตรที่เราใช้มันแน่นอนขนาดไหนนะครับ สนใจอยากรับสูตรที่เราใช้นะครับผม Line @BG656 นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มีทีมงานตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bet Gamer นะครับ ผมปรับ bet ขึ้นไปที่ 9 บาทนะครับ มาดูกัน ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 740 กว่าบาทนะครับ เข้ามา 6 บาท มาอีก 12 อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่ที่ 700 กว่าบาทนะครับ ให้มันรู้ว่าสูตรที่เราใช้มันแน่นอนขนาดไหนนะครับ ติดต่อขอรับสูตรได้ที่ Line @BG656 นะครับผม เราจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ สามารถกดเป็นลิงก์เพื่อเข้าไปได้นะครับ ใครไม่สะดวกเล่นดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ มาดูมาเยาะเย้ยเรามาสะใจเราที่ว่าเราจะเสียไหมนะครับผม มาเข้ามาได้มา25 บาท 50 สตางค์ บวกไปอีก24 บาทนะครับตอน bet 9 บาทแล้วผมก็ปรับ bet ลงมาที่3 บาทนะครับผม ไปนานๆไม่ไหวสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับ มาไปกันต่อ ยังวกวนอยู่ที่700กว่าบาทนะครับ บาท50น่ารักน่ารัก เกมนี้ก็ใสๆนะครับเกมจากค่าย PG นะครับผม มาผมปรับไป15 บาทเลยนะครับ เข้ามา7 บาท 50บวกอีก35 บาทนะครับ ไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้นะครับอยู่ที่600 700เนี่ยแหละ มันหมุนเงินทิ้งขว้างไปเรื่อยๆนะครับ มาโอ้ยได้น้องเสือ น้องเสือเข้า โหยได้แค่18 บาท ตัวแพงด้วยเมื่อกี้นะครับเสียดาย เฮ้ยเราได้ยูนิคอร์นว่ะ ปักวายเข้ามา เรียบร้อยครับได้รางวัลก้อนโตตอน bet 15 บาท โอ้โห รางวัล mega ครับ300แล้วครับ400 500รางวัลระดับซูเปอร์ครับ600ครับผม700 บาท705 บาทจบที่705 บาทรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ครับ โอ้โหบอกเลยครับว่าคุ้มค่านะครับกับการดูสูตรครั้งนี้นะครับผมใครอยากได้สูตรนะครับอย่าลืมทักมานะครับ LINE @BG656 นะครับผม ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bet Gamer ด้วยนะครับและหากใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาที่ LINE @BG656